คลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องเลิกบุหรี่ได้ดีมากขึ้น มีคนถามคำถามหมอมา ซึ่งหมอให้คำถามนี้10 คะแนน เขาสูบบุหรี่มา 30 ปีแล้ว แล้วเลิกมาได้ 5-6 ปี คนที่สูบบุหรี่ คุณหมอคิดว่าเขาติดนิโคติน ฟัง keyword นะ คิดว่าเขาติดนิโคติน หรือติดพฤติกรรมของตัวเองครับ หมายถึงการเอาควันเข้าไปในปอดแล้วพ่นออกมาแล้วใช้สายตามองควันลองให้คนที่สูบบุหรี่หลับตา สูบบุหรี่แล้วถามความรู้สึกดูสิครับ เขากำลังมองว่าเขาติดจากอะไร 1 คือติดจากนิโคติน หรือ 2 ติดจากพฤติกรรมที่สูบบุหรี่คำตอบของคำถามนี้คือถูกทั้ง2ข้อเลยนะ มาฟังข้อแรกกันก่อน การติดนิโคตินเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเริ่มสูบจาก1มวน ขยับไปเป็น2มวน3มวน แล้วมันไม่รู้สึกพอ มันไม่รู้สึกฟินเหมือนเดิม แล้วคุณต้องสูบจำนวนมวนมากขึ้นเรื่อยๆ ความถี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้บ่งบอกแล้วว่าคุณติดนิโคติน ส่วนแบบที่2อันนี้ยากนะทุกคนตั้งใจฟัง มันชื่อว่าทฤษฎีของพาฟลอฟเขาทำการทดลองในสุนัข คือเริ่มแรกเนี่ยเขาเอาอาหารมาให้สุนัข สุนัขก็จะน้ำลายไหล เสร็จปุ๊บทำไปเรื่อยๆเขาเพิ่มกระดิ่งเข้ามา ตอนที่เขาเอาอาหารมาให้สุนัขเนี่ยเขาก็เคาะกระดิ่งไปด้วย ทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆหมาก็น้ำลายไหลตอนที่ได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วก็มีอาหารมา สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเอาอาหารออกไปแล้วเคาะแต่กระดิ่งอย่างเดียว แม้ว่าจะไม่มีอาหารแล้วนะ แต่สุดท้ายแล้วสุนัขก็ยังน้ำลายไหลอยู่ดี ทุกคนฟังแล้วคิดยังไงกับเรื่องของการสูบบุหรี่บ้าง การที่เราสูบบุหรี่แล้วเรามองควัน เรามองสถานที่ที่เราสูบซ้ำๆ สิ่งเหล่านี้แหละมันคือพฤติกรรมที่พอเรามองเห็นสถานที่สิ่งแวดล้อมต่างๆ มันจะทำให้เราย้อนไปนึกถึงช่วงที่เราสูบบุหรี่แล้วมันฟินยังไง เอาล่ะ คนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะ ช่วยบอกหมอหน่อยว่าถ้าอย่างนั้นเราอยากจะเลิกพฤติกรรมการติดบุหรี่เราจะต้องทำยังไงกันดี ลองพิมพ์กันมานะทุกคน